โอเค
สวัสดีครับ ช่อง
พ่อแม้วลูกโบนัส
พ่อแม้วลูกโบนัส FC ทันสปอร์ต ก่อนอื่นยกเบียร์ก่อน เดี๋ยวค่อยคุยต่อ
จิ้นหัวมึง
วันนี้ จะมาสอนวิธี ต้มเกลือแบบอีสานนะครับ ต้มเกลือสินเธาว์
อืม
จะสอนวิธีแบบต้มเกลือแบบโบราณจะมาดูวิธีต้มเกลือ
อืม
มา
ครับ
เลยครับเลย
ครับ
เดี๋ยวผมจะเป็นคนถ่ายแล้วก็เป็นผู้บรรยายนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่ชายเป็นคนทำ นี่ครับ คนทำ <laughs> มา
จับกล้องทำไมล่ะ
นี่ครับ นี่ครับเราจะเริ่มขั้นต้นก่อนว่าเราจะเอาขี้ดินตัวนี้ออก
ครับ
เอาขี้โคลนตัวนี้ออกก่อน
ที่นี่
เพราะตัวนี้ที่เราแช่น้ำแล้วเราหมักแล้วเราก็กลั่นเป็นน้ำแล้ว เราจะเอาลงนู่นครับเอาลงนู่นครับ
อย่างนี้
อันนี้ มันใช้ไม่ได้แล้วครับ เราต้องเอาออกหมด
อันนี้คือเป็นการแบบทำ
ขั้นตอนเริ่มต้น
เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าแบบทำให้ดูเฉยๆนะ แต่ว่าขั้นตอนการทำมันเป็นยังไงวิธีการเป็นยังไงนะ
ขั้นตอนการต้มจริงๆมันต้องใช้เวลานานกว่านี้ครับแต่ตอนนี้เราทำให้ดูคร่าวๆครับ
จริงๆเนี่ย คือจริงๆเนี่ย ดินบ้านเราสะอาดนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย กองหญ้ากองฟางอะไรเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยมันก็จะเกิด เขาเรียกว่า
คราบเกลือ
คราบเกลือที่แบบมันเกิด ฟองฟ่อขึ้นมา เขาเรียกว่าฟองฟ่อผมใช้คำว่าฟองฟ่อแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะเกิด เกลือขึ้นมานะครับเพราะพื้นที่ในบริเวณ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยต่อเนื่องไปยังอำเภออื่นเนี่ยมันอยู่ในเขตของ
ทุ่งกุลาร้องไห้
ทุ่งกุลาร้องไห้นะฮะ ผมไม่ทราบว่าตั้งแต่สมัยโบราณกาลอะไรต่างๆเนี่ยมันคือเป็นทะเลหรือเปล่า นะครับ พื้นที่แถวนี้มันเลยทำให้เราสามารถที่จะผลิตเกลือโดยวิธีธรรมชาติได้นะฮะ แล้วก็ เวลาที่หลังจากเก็บเกี่ยวพื้นที่ในนาของเราเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะไปขูดขี้ทานะครับบ้านผมเรียกว่าขี้ทานะฮะขี้ทาก็คือเนี่ยฮะ
ในขี้ทาจะเป็นแบบนี้ครับ
แต่ไม่ไปขูดให้ดูนะ
อันนี้ดินนะเป็นดินขี้ทาแบบดินผสมเกลือดินผสมเกลือ
ไม่ได้ไปขูดให้ดู แต่เพียงแต่ว่าเราหลังจากเราไปขูดขี้ทาเสร็จแล้วเนี่ย
ขี้ทา ครับ
เราก็จะนำขี้ทาเนี่ยมากรอง ด้วยวิธีธรรมชาติ
เอามาใส่นี่ก่อน
มาใส่บล็อกนะครับ
เอาใส่นี้แล้วก็เทน้ำใส่ เทน้ำใส่
มาใส่บล็อกเสร็จแล้วก็
ปุ๊บแล้วก็จะเป็นน้ำ
เอาน้ำใส่แล้วก็มันก็จะไหลกลั่นกรองลงท่อ
กองที่เป็นน้ำ
กรองมาเป็นน้ำ
กองเป็นน้ำสะอาดแบบนี้นะครับ
ใช่ใช่
กองเป็นน้ำนี้จะเป็นน้ำเกลือเราจะใช้น้ำตัวนี้ไปต้ม จนเป็นเกลือ
เดี๋ยวผมจะบอกว่า มันไม่ได้สกปรกมันสะอาดแค่ไหนผมยืนยันได้โดยการเอาลิ้นแตะ นะ ฟิ เค็ม
<laughs>
นะ หลังจาก
กล้วย
เรากรองเสร็จ
กล้วยเวิร์ด กล้วยเวิร์ด
ไม่ต้องหมดก็ได้ครับ ก็คือว่า หลังจากเรากรองเสร็จเนี่ย เราก็จะเอาเกลือตรงเนี้ยมาต้ม
เออ มาต้มในบ่ออย่างงี้
ในบ่อนี้
นี่มีบ่ออยู่พูดบ่ออยู่พูดอยู่
นี่ครับ บ่อ
มีบ่ออยู่พูดอยู่
โดยวิธีธรรมชาติ
พี่บ่อพี่บ่อพี่บ่อพี่
ฮะ อ่ะ
นี่ครับ เราจะทำบ่อต้มอย่างนี้นะ
เราจะต้มนี้นะฮะ
นี่
โดยธรรมชาติก็คือว่าเราไม่ได้ใช้แก๊สไม่ได้ใช้อะไรที่แบบ ต้องใช้พลังงานเราก็ใช้ถ่านใช้อะไรเข้าไปนะ
เนี่ยใช้ฟืนนะครับกองฟืนอยู่ข้างหลัง
เออ แต่แล้ว ต้มเสร็จแล้วก็มันเกิดการกลั่น โดย
ไอระเหย
ระบายไอ
เออ
ระบายไอแล้วก็เกิดการตกตะกอน ตกตะกอนแล้วก็ทำให้เกิดเป็นเกลือขึ้นมานะครับ
เดี๋ยวเปิดดูเปิดดู
การตกผลึกนะครับ
เปิดดูเกลือ เปิดดูเกลือ นี่นี่นี่เปิดดูเกลือนี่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 
ครับ นี่ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ
นี่ พออันนี้เสร็จแล้วจะเป็นรูปร่างนี้นะ
ก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นธรรมชาติเกลือก็เรียกว่าเกลือสินเธาว์นะครับบ้านเราก็จะได้เป็นเกลือสินเธาว์ นะครับ สามารถที่จะเอาไปประกอบอาหารอะไร ได้นะครับ
ใช้หมักปลาร้าครับใช้หมักปลาร้า
จะบอกว่าสมัยปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยมีคนทำนะครับ เพราะว่าวิธีขั้นตอนน่ะมันทำยากนะครับ แล้วก็ลำบากในการที่จะหาฟืนหาไฟหา
นี่วิธีขั้นตอนการทำครับ
อะไรต่างๆนะเราสร้างตะกอนขึ้นมาเราสร้าง
เอาเปิด นี่เปิดที่ต้มเสร็จให้ดูหน่อย
เผาขึ้นมานะครับ
เปิดที่ต้มเสร็จให้ดูหน่อย
นะฮะ ก็มีอยู่เจ้าเดียวครับ คือพ่อใหญ่เย่นะครับพ่อใหญ่เย่พ่อใหญ่เย่มานี่พ่อใหญ่เย่ นี่นะฮะก็คือพ่อผมเองนี่แหละ เป็นคนที่ยังรักษา วิธีการแล้วก็ วิธีการทำ เกลือสินเธาว์อันนี้ไว้อยู่นะฮะ
พ่
ซึ่ง
อจะเป็นคนอาย
หลังจากสิ้นพ่อใหญ่เย่นี่ก็
พ่อจะเป็นคนอายกล้องนะครับ พ่อไม่กล้าเข้ากล้อง
อาจจะไม่มีใครทำแล้วนะฮะ
เอาเปิดเกลือที่ต้มให้เสร็จแล้วให้ดูหน่อย
ครับ
นี่ครับ
อันนี้คือ
นี่คือต้มเสร็จแล้วนะ
ต้มเสร็จแล้ว
ต้มเสร็จแล้วก่อนจะเอาเข้าถุงนะครับนี่ก่อนจะเอาเข้าถุงจะเป็นเกลือนะครับ เกลือสินเธาว์ไม่เหมือนเกลือน้ำเค็ม อันนี้จะเป็นเกลือดินเค็ม
ครับ เกลือสินเธาว์ก็จะไม่เหมือนเกลือ ที่เกิดจากแถวสมุทรสาครหรือว่าสมุทรสงคราม
ถ้า
แตกต่างกันนะครับ เพราะว่า ตรงนั้นเขาจะใช้ เกลือที่เกิดจากน้ำทะเลเพื่อมาตกผลึก นะแล้วก็กลั่นออกมาเป็น ให้ทำให้เกิด ตกผลึกแล้วก็เกิดเป็นเกลือ เกลือเม็ด เนาะแต่ของเราจะผ่านวิธีกรรมที่แบบกลั่นกรอง
ต้มสุกแบบต้มสุก
แล้วก็ต้ม อ่ะต้มนะก็วิธีการแตกต่างกัน แต่ความอร่อยคุณประโยชน์ก็แตกต่างกันไปนะ ก็ต้องไปศึกษาวิธีกันเอาดูนะครับ
เกลือสินเธาว์นี่ทำปลาร้าไม่เน่า
ครับ
นี่ครับปุ๊บ อยู่ข้างในนี้ทั้งหมด ทั้งหมดไม่รู้มีกี่ถุง ใส่ถุงปุ๋ยไปแล้ว ถุงละ500 บาท ถ้าใครสั่งซื้อ ถ้าใครชอบก็สั่งซื้อกดที่ลิงก์ตะกร้าด้านล่าง
นะครับ
เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะครับ
ครับครับผมก็ ขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ถ้าสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อพ่อใหญ่เย่นะครับ บ้านหนองบัวกะเหรียญอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดสารคาม
เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิป
เบอร์โทรอะไรแม่
เบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิป
เกียร์ให้เบิ้งหน่อยทีละนะเปิดทุ่งเกียร์ให้เบิ้งหน่อยสิ
แม่
มาสร้าง
080นะครับ
สร้างเปิดทุ่งเกียร์หลายๆให้เบิ้งหน่อย
โอ้170
170นะครับ
4295
4295นะครับก็สนใจก็โทรมาสั่งได้นะครับ ตอนนี้เกลือเรามีอยู่ประมาณตันหนึ่งนะครับ สามารถที่จะ support ให้ได้นะครับนะฮะเราขายไม่แพงนะครับ กับสอบปุ๋ยหนึ่งก็ประมาณสัก
ถุงละ500 บาท
ถุงละ500
ถุงหนึงก็
พันหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ
ถุงหนึ่งก็จะประมาณ50กิโล
เออก็ประมาณนี้
ถุงละ50กิโล
ก็โทรสอบถามได้ครับ ไม่มีปัญหาในเรื่องราคา เราขายให้ในราคาที่ถูกใจ ลูกค้าแน่นอนนะฮะแต่เพียงแต่ว่าท่านโทรสนใจก็ ถ้าสนใจในวิธีกรรมที่แบบเป็นธรรมชาติ เป็นออร์แกนิก เป็นธรรมชาติ เป็นอะไรที่เป็น local local นะ ที่นี่ นะที่นี่ที่เดียวที่คุณสามารถที่จะ เจอในสิ่งนี้ได้นะครับ ก็ รบกวนนะติดต่อสอบถามมายังเบอร์นั้นที่ผมปักไว้เมื่อกี้นี้นะจ๊ะ <laughs>